See us in the club, we'll be acting real nice. If you see us on the floor, you'll be watching all night. We ain't here to hurt nobody.
สวัสดีครับผม KRAROz นะครับวันนี้ผมอยู่ในเกม Minecraft นะครับอาจจะแปลกตาที่มันไม่ใช่ fivem นะครับพอดีว่าผมกลับมาเล่น Minecraft นะครับเดี๋ยวลองมาเล่นดูว่ากลับมาเล่นเนี่ยผมยังจะจำอะไรได้อยู่หรือเปล่านะครับสำหรับ Minecraft แล้วก็ไอชื่อคลิปที่มันมีเลข1/10คือผมจะลองทำก่อนสัก10 EP นะครับว่า VP เนี่ยมันเป็นยังไงมัน work หรือเปล่าสำหรับ Minecraft แต่ GTA ก็ตอนนี้ไม่รู้จะทำอะไรนะครับก็เลยเล่น Minecraft ก่อนแล้วกันอันดับแรกเข้ามาเราก็ต้องไปตัดไม้ตาม step ของ Minecraft เดี๋ยวหาทางลงก่อนมันไม่มีไม้โอ๊กเลยมีแต่ไม้ขาว ไม้ขาวก็ได้ปะ คือกลับมาเล่นรอบนี้เดี๋ยวจะลองทำก่อนสัก10 EP ถ้า10 EP มันแต่ว่ามัน work เนี่ยก็จะทำต่อ อาจจะทำเป็น100 EP เลยด้วยซ้ำนะเพราะเล่นมาแต่ละทีเนี่ยไม่เคยเล่นจบเลยสำหรับ Minecraft แล้วรอบนี้ก็เลยกลับมาแบบว่า กลับมาเล่นดู นะเพราะไม่ได้เล่นนานคือผมไม่มีเกมเล่นไม่มีคลิปทำก็เลยกลับมาเล่นแค่นั้นเองนะครับสำหรับ fivem ก็เล่นเหมือนเดิมนะดูได้ใน stream เลยแต่ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ stream น้อยหน่อย โอเคก็ craft เลย คือที่มันอาจช่องไม่ตรงนะใส่ resource pack เฮ้ยก็พอจำได้อยู่ ตัดไปมันไม่มีไม้โอ๊กกับมาเกิดใน biome อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ไม้โอ๊กไม่มีเลย ใช้ไม้ขาวไปก่อนแล้วกัน ซึ่ง EP แรกนะผมว่าผมจะสร้างบ้านให้ได้ก่อนนะสำหรับ EP แรก ขุดหินก่อนเลย ซึ่งบ้านเราไม่ใช่บ้านในถ้ำแน่นอนบอกเลยบ้านในถ้ำมันแต่ว่ามันบ้าน basic เกินอ่ะมันไม่ใช่สไตล์ KRAROz สไตล์ครับ KRAROz สไตล์ต้องไม่ใช่บ้านในถ้ำนะครับต้องเป็นบ้านแบบบ้านดีๆเลยเอา6ก้อนเอาไปทำขวานกับ pickaxe พอซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าเวอร์ชันใหม่มันมีอัปเดตอะไรมาผมก็ไม่รู้เล่นตามนี้เล่นตามหน้างานอย่างเดียวไม่รู้เลยว่ามันมีอะไรมาใหม่อะไรบ้างไม่รู้เลย แกะมีตัวเดียวเองตอนเนี้ยเดี๋ยวหาดูก่อนเผื่อมันมีแกะเพิ่มแต่ผมไม่ชอบไม้ขาวอยากได้ไม้โอ๊กอะไม้โอ๊กที่ไหนวะเนี่ยมีแต่ไม้ขาวดูที่จะตายหรือเปล่า พี่แรกก็ตายเลยหรือเปล่า เออนี่ไงไม้โอ๊กอยู่ข้างบน เจอไม้โอ๊กละเราจะตัดแต่ต้นเตี้ยๆนะต้นสูงเราไม่ตัด ต้นสูงมันตัดยากเอาแค่ต้นเตี้ยๆก็พอ ตัดไปเอาฟาร์มให้เยอะที่สุดแล้วก็สร้างบ้าน โอเคสักประมาณนี้ก็พอ เดี๋ยวหาพื้นที่สร้างบ้านก่อนมีแต่ป่าเต็มเลยจะสร้างตรงไหนไม่มีที่โล่งเลยอาหารก็จะหมดแล้ว เอาเป็นว่าสร้างบ้านตรงนี้แล้วกันเอาชั่วคราวไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยย้ายบ้านก็ได้ไม่ยาก ไม่เอาดีกว่าไม่ work เดี๋ยวอันนั้นเล็งไว้ก่อนเดี๋ยวหาพื้นที่ใหม่ก่อนคืออยากหาสรรพสัตว์ด้วยมันไม่มีสัตว์สักตัวเลยเนี่ยเพิ่งเจอแกะตอนแรกเมื่อแค่ตัวเดียวเองแล้วก็ไม่เจอแกะอีกเลย เนี่ยไม่มีสัตว์เลยไม่มีเลยไม่มีสักตัวโอ้โหอาหารหมดอาหารหมด เฮ้ยเจอหมูเจอหมู เจอหมู2ตัว ขอเนื้อนะ อย่าหนีอย่าหนีเฮ้ยอย่าหนี โอเค ได้หมูมา4คือตอนนี้หมูไม่สำคัญสำคัญคือแกะ เราไม่มีแกะเราทำที่นอนไม่ได้เนี่ย โอเคครบ6ก้อนแล้ว ปั๊บปั๊บเตาเผา ไม่ดิเตาเผาไม่ได้6ก้อนนี่ ลืมหมดแล้วนะครับลืมหมดแล้ว เตาเผาแล้วก็ เผาหมู เอาขวานใส่แล้วกันเอาโอเคแล้วก็เอาพวกอาวุธไม้เนี่ยมาเผาได้นะ โอเคเดี๋ยวรอเนื้อเผาก่อนแล้วกันโอเคเผาได้2เอามาอีก โอเคเดี๋ยวรอหมูสุกก่อน คือตอนนี้ไม่ต้องห่วงอะไรห่วงแค่จะมีที่นอนหรือเปล่า แค่นั้นเอง คือแม่งมีแต่ป่า ไม่มีที่โล่งเลย คืนแรกเราจะต้องนอนแต่ว่าอยู่ในป่าเอ้ยเจอแกะเจอแกะ โอเคขอ ขนแกะนะ โอเคคืนแรกเราไม่เลี้ยงนะครับเราไม่เลี้ยงสัตว์เลย หาอีกตัวหนึ่งก่อน อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว ตอนนี้เรามีที่นอนแล้วนะครับเดี๋ยวหาที่สร้างบ้านก่อน ผมสร้างบ้านขั้นเทพเลยก่อนผมจะต่อบล็อกลงมาอย่างนี้ นี่สร้างบ้านริมผาเลย ตอนนี้จะมืดแล้วนะครับตอนนี้จะมืดแล้ว เดี๋ยววางเสาก่อน ไปสูงสูงไปสูงไปเอา3พอ4ไปเลยแล้วกัน ครับเตียงนอนก่อนแล้วกันไม่อยากสู้กับ monster ในคืนแรกเดี๋ยวนอนก่อน ขอนอนก่อน โอเคนอนเสร็จแล้วก็ทุบเตียงทิ้ง ผมว่าผมสร้างบ้านริมเขาไว้แหละบ้านชั่วคราวนะอันนี้คือชั่วคราวนะ เดี๋ยวผมค่อยวิ่งหาพื้นที่โล่งใน part ต่อไปแล้วกัน เอาไม่มีที่เคลียร์พื้น โอเคอันนี้ข้ามนี้มา ปึ๊บต่อมา นี่ บ้านขั้นเทพ แล้วก็เอาความกว้างสักแค่นี้ก็พอมั้ง เป็นวางเสาไม่ตรง ความกว้างก็เอาตรงนี้แล้วกัน1 2เอาวางโครงก่อนแล้วกัน1แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ เนี่ยแค่นี้พอ สูง3บล็อก บ้านแบบเบสิกเลย 2 3 ก็แปลงไม้เลย เฮ้ยเตี้ยไปเปล่าวะ ทุบออกก่อน เตี้ยเกิน เตี้ยเกิน จากนั้นก็ไม่มีบล็อกต่อตัว อันนี้แล้วกัน เอา ต้องทำสูงขึ้นอีกชั้นหนึ่งโอเค ต้องทำสูงขึ้นอีกหนึ่งบล็อกอย่างนี้ โอเค แล้วเราก็ทุบอันนี้ออก โอเค ทุบออก ทุบออกให้หมด จากนั้นก็วางไว้อย่างนี้ นี่ มันก็จะสูงขึ้น โอเค เนี่ย บ้านหลังแรกก็ไม่ต้องเอาอะไรมากมาย ให้มันพออยู่ได้ก็พอ นะ สำหรับหลังแรก ไม่ต้องอะไรมากมาย โอเค แล้วก็หลังคา หลังคาใช้เป็นสแลบทำดีกว่าจะได้ประหยัดไม้ โอเค แล้วก็ปูไปเลย คือข้อดี monster มันก็ไม่เกิดด้วย เราไม่ต้องปักไฟบนหลังคา โอเค ทำแค่นี้พอ โอเค เรียบร้อย บ้านหลังแรก เป็นไง บ้านหลังแรก แล้วก็เราก็วางงี้ปึ๊บ คือกระจกก็ยังไม่มีนะ ต้องแบบนี้ไปก่อน โอเค แล้วก็จากนั้นก็เปลี่ยนพื้น โอเค แล้วจากนั้นก็เอาทำมาทำเป็นกรอบประตู เฮ้ย ไม่เล่นนานก็จะวางไม่ตรงนี้แหละ โอเค เรียบร้อย เนี่ย เสร็จแล้ว แล้วก็คาประตู โอเค ประตู เรียบร้อย เสร็จแล้ว บ้านหลังแรก อันนี้ก็โยนทิ้งไป เนี่ย เรียบร้อย เสร็จแล้วบ้าน เนี่ย โคตรง่าย บ้านหลังแรก ไอ้พวกนี้ เดี๋ยวทุบออกก่อน โอเค วางโต๊ะคราฟ วางเตาเผา เอาอะไรเผา สติ๊กเผาแล้วกัน แล้วก็คราฟหีบก่อน 2 โอเค เก็บ เนี่ย เรียบร้อย บ้านหลังแรกเราเสร็จแล้ว เนี่ย โคตรง่าย วางเตียงก่อน แล้วก็คลิกขวาไปทีนึง เพื่อให้มันเซฟจุดเกิด โอเค เดี๋ยวผมออกไปหาทรายก่อน เนี่ย เจอหมูอีกแล้ว เฮ้ยเจอไก่เจอไก่เจอไก่โอเคตรงนี้มีไก่ เดี๋ยวเอาไว้ EP หน้าเดี๋ยวเรามาจับไก่ไปเลี้ยงกัน โอเคนะครับก็สำหรับ EP นี้ก็มีเท่านี้กันนะครับผมสำหรับ Minecraft EP แรก ก็กลับมาเล่นแล้วในรอบโอ้นานอยู่นะ คือ กลับมาเล่นเฉยๆนะอยากมาเล่นเฉยๆเดี๋ยวทำเอาไอ้เชี่ยขึ้นไงเนี่ย โอเค สำหรับ EP แรกก็มีเท่านี้กันนะครับบ้านก็เป็นประมาณนี้แหละ ก็บ้านชั่วคราวอยู่ชั่วคราวเจอกันใหม่ EP หน้าครับผมสวัสดีครับ
Just need time. Snapping 1, 2, where are you? You're still in my heart. Snapping 3, 4, don't need you here anymore. Yeah.